โอ้เพื่อนๆ ตอนนี้นะครับ เราพบงูเขียวนะครับ ซึ่งไม่ได้เป็นงูเขียวหางไหม้นะครับ ตัวนี้เป็นงูเขียวล้วนๆครับ
อยู่ในน้ำ
เขาไม่มีพิษนะครับตัวนี้ แต่มันจะงูเขียวจะมีสองแบบนะครับ ก็คืองูเขียวมีพิษกับไม่มีพิษ
มันก็อะไรอยู่นะ
อันนี้เป็นงูเขียวไม่มีพิษนะครับ สีเขียวล้วน สวยงามมากครับ สะท้อนแสง
ไหนวะ
เดี๋ยวเราจะพาน้องหมูไปไปดูงูเขียวนะครับ เขาจะได้รู้จักนะครับ
ไม่เห็นมีสักตัวเลยครับ
มีนะครับ
เห็นแต่ปลาดุกครับ
เดี๋ยวเราไปดูครับ ตามมาเลยครับเดี๋ยว
มันก็ไม่เอ้ยมันก็เจอแล้วดูเลยยังไง
ฮะ
ยังไงงูเขียวนั่นเหรอ
เอออะไรนั่นนะครับ คืองูเขียวนะครับ ที่ไม่มีพิษ
แต่มันครับ
ถ้างูเขียวมีพิษนะครับ หางของเขาจะเป็นสีน้ำตาลหรือสีดำนะครับ เขาเรียกว่างูเขียวหางไหม้
มัน มันก็เลยตัวเยอะ
แล้วก็จะเป็นงูเขียวอีกชนิดหนึ่งที่มีสีเขียว สีเขียวแก่ แล้วก็มีจุดดำๆเหมือนพริกไทยนะครับ เขาเรียกว่างูเขียวลูกพริก อันนั้นก็มีพิษครับผม
มันก็มันทำ มันก็มันทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมแต่งูเขียวไม่มีพิษ
อืมทำอะไรไม่ได้ แต่เราอย่าไปกลัวมันมันกินแมลงไง งูเขียวก็จะดักกินพวกแมลงนะครับ
มันก็แล้วมัน
พวก
มันก็จะตัวเยอะ
สัตว์เล็ก
มันก็จะตัวเยอะน้ำมันคืออะไรอ่ะ
ๆ ในแต่ในน้ำใน
ไงตัวก็ความปกติตัวก็ความผมก็ห้างมันยาวๆของคอนิดนึงงั้น
อ่า เอ่อตอนแรกผมว่าจะไปดูใกล้ๆนะครับ แต่ว่าไม่ดีกว่าครับ เดี๋ยวจะเป็นการรบกวนเขา
น่าหนึ่งก็น่ายังไม่ดูไกล
อ๋อแต่ว่าเนื่องจากเอ่อน้องหมูอยากไปดูใกล้ๆ เดี๋ยวเราพาไปดูใกล้ๆกันครับเพื่อนๆ ไป
ไป
ไปกันเลย ระวังมันชกนะ <laughs>
มีพิษเหรอ
ไม่มีพิษ แต่มันก็ครบเจ็บเหมือน
มันจะเป็นเป็นแรมใช่ไหมแรมแรมช้าง
เล่มเส้นทางในการไปนะครับ ก็จะต้องลงคูลงห้วยนะครับเพื่อนๆ
ก็แต่ราคาแต่แล้วจะมีก้อนหินดักอยู่เป็นปังเต็มเม็ดเลย
นี่นะครับ
แล้วก็ถังงูใจอ่ะ
ทางโน้นเลย
มันก็เดี๋ยวมันจะไปไปไป ไปเลย
อย่าเหยียบต้นเวียนละ
ดูแล้วนะ เขียวหางไม่อยู่นี่ครับ เป็นเป็นครับ
เส้นทางบนภูเขานะครับ
ดู
นี่ไงครับเพื่อนๆนี่ไงหัวเขาจะเรียวมากครับ ชัดมากครับดูหาง
เป็น
นะครับ
ก็ไม่ง่วง
เขียวปัดเลยครับเพื่อนๆ
มันก็ไม่ง่วงแล้ว
อืม
ไม่ง่วงแล้ว
อันนี้คือส่วนหัวนะครับ นั่นคือส่วนหางของเขา
มันก็ห้างโคเจ้าอ่ะ
อืมโคตรยาวเลยตอน ก็จะนอนดัก พักผ่อนนะครับ แล้วก็ดักจับสัตว์เล็กๆอย่าง พวกแมลง
มันก็พอป้ามันเล็กเนาะ
แล้ว
ตัวเล็กเนาะ
ก็สัตว์ตัวเล็กๆ
มันก็เล่นไม่ดีเลยเท่าเลยนะ เลย
โอเคนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ